สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปหลังหวยไทยออกเนาะคะเป็นจังใดแน่เนาะค่ะเนาะผู้ใดโชคผู้ใดมาเนี่ยสำหรับงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนนี้เนาะค่ะ ผู้ใดได้โชคได้มานทั้งช่องก็ยินดีและก็ดีใจนำหลายๆเด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่ทันได้โชคได้มานเนาะค่ะ เฮากะมาตามแนวทาง กันใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้จะมาสรุปหลังหวยออกนะคะช่องเฮากระแตกปังๆ หลายสำนักอยู่นะคะสำหรับเลข หวยไทยและก็หวยออมสินในมือนี้นะคะท่านผู้ชม เลขรัฐบาลไทยนะคะเลขที่ออกนะคะ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดแปดเก้านะคะเลขล่างหกสี่นะคะ เลขออมสินที่ออกนะคะสำหรับคนที่มักเที่ยวมักแลนออมสินนำนะคะสี่หนึ่งศูนย์กับสองหานะคะ กะจะมาเบิงนะคะ สำนักแรกนะคะ ที่เลขเพิ่นกับเข่าคือกันนะคะท่านผู้ชมคือเลขของเซียนประโคนชัยนะคะ เลขวิ่งเลขแลนที่เพิ่นให้มานะคะ ตัวเด่นเพิ่นนะคะสี่กับหนึ่งนะคะแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้นะคะ เก้าสี่นะคะ เลขก็ออกกลับหัวนะคะท่านผู้ชมเป็นหกสี่นะคะ เลขของเซียน งวดที่แล้วเพิ่นให้ศูนย์เจ็ดเลขออกเจ็ดศูนย์นะคะเลขนี่ให้เก้าสี่เลขก็ออกหกสี่เนาะค่ะ แล้วก็สำหรับเลข คลิปต่อไปนะคะ ที่เข่านะคะ คือเลขน้องสาวลาฝันนะคะท่านผู้ชม ที่เพิ่นฝันนะคะเพิ่นตีให้นะคะสามตัวนะคะมีหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งห้านะคะ เลข หนึ่งศูนย์ตัวนี้นะคะไปออกออมสินตรงๆนะคะสำหรับความฝันน้องสาวลาเนาะค่ะ ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับน้องนะคะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภฮอดออมสินนะคะก็คงจะได้โชคได้หมาน ไปตามๆกันอยู่นะคะสำหรับเลขน้องสาวหลานะคะ แล้วก็คลิปต่อไปนะคะของช่องแพรพารวยเฮานะคะ ที่เลขเขาคักเขาแน่นะคะ คือสูตรคำนวณของเซียนสมุทรสาครนะคะท่านผู้ชม เลขของเซียนนะคะพ่อเลขออกปุ๊บเซียนกะปล่อยปรับนะคะเซียนสมุทรสาครนะคะเพิ่นให้มาเลขวิ่งเลข เด่นเพิ่นนะคะหกกับศูนย์นะคะเพิ่นจัดให้นะคะเลขสามตัวชุดเดียวหางเดียวนะคะ คือ หกศูนย์สี่นะคะเพิ่นจับคู่ให้นะคะศูนย์สี่ หกสี่ หกศูนย์นะคะ เลขหกสี่ของเซียนนะคะ เข้าจังๆบ่ได้กลับเลยนะคะสำหรับเลข เลขเซียนสมุทรสาครในงวดนี้นะคะ แตกปังๆยกช่องอีกแล้วนะคะสำหรับเลขเซียนสมุทรสาครนะคะ ผู้ใดที่ได้ โชคได้ลาภนะคะทั้งช่องก็ยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อ เลขเซียนสมุทรสาครนะคะบ่ว่าจะเป็นเลขสูตรหรือเลขความฝันนะคะ ก็แตก บ่อยครั้งเนาะค่ะสำหรับเลขเซียนเพิ่นนะคะเป็นคนที่เฮ็ดสูตรได้ แม่นยำนะคะอีกท่านหนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับเลขต่อไปที่เขาเนาะค่ะคือเลขธูปของวัดผู้หน่อยนะคะท่านผู้ชม ธูปเพิ่นที่เพิ่นจุดให้นะคะเจ็ดห้าสองหรือหนึ่งห้าสองนะคะ ห้าสองตัวนี้นะคะกลับไปออกเนาะค่ะ ห้าห้าสองสองห้านะคะ ไปออกออมสินนะคะท่านผู้ชม จังๆนะคะ ไปเข้าออมสินสำหรับเลขผู้หน่อยที่ทั้งช่องเฮาได้มาออก คลิปงวดแรกเนาะค่ะ ผู้ใดที่ได้ เอาไปจัดซื้อออมสินก็คงจะโชคหมานไปตามๆกันนะคะ แล้วก็สำหรับเลข คลิปต่อไปนะคะที่ออกคักออกแน่นะคะ และก็ทั้งช่องได้เน้นให้เลยนะคะ คือ เลขของทั้งช่องแพรพารวยเฮาเนาะค่ะที่จุดขอกับพุ่มหน้าเนาะค่ะพุ่มเจ้าที่เจ้าทาง ของบ้านแพรพารวยเฮานี่เนาะค่ะ เลขที่ออกเนาะค่ะแปดเก้าเก้าแปดตัวนี้นะคะ แปดเก้าตรงๆเนาะค่ะที่แอดมินได้เห็นนะคะ งวดก่อนพุ่นเนาะค่ะที่ได้จุดเนาะค่ะ แอดมินก็เห็นเจ็ดศูนย์ตรงๆเนาะค่ะและก็สำหรับงวดนี้นะคะแอดมินเห็นวืบขึ้นมานะคะท่านผู้ชมบ่แม่นเลขธูปเด้อค่ะเลขธูปเพิ่นให้เจ็ดศูนย์แปดนะคะแต่ที่แอดมินเห็นหม่องโพ่นปวกเนาะค่ะคือแปดเก้าตรงๆเลยนะคะเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภกับช่องเฮา อีหลีนะคะผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับ ช่องเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็คงจะโชคจะมันไปตามๆกันอีกเนาะค่ะสำหรับ จุด ขอเนาะค่ะภูมิหน้าให้เดียวแห่งนี้นะคะเป็นงวดที่สองกระแตกปังๆเทิงสองงวดบ่ได้กลับเลยนะคะงวดหน้าเฮาก็จะมาตามแนวทางใหม่นะคะในมื้อวันพระคือเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อผู้ใดที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็กดติดตามไว้ได้เลยเด้อค่ะเพราะว่าเลขที่แอดมินเห็นเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็กลับไปเบิ่งในคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะแอดมินจะบอกเลยนะคะ ว่าเลขที่เห็นคือแปดเก้าเนาะค่ะตรงๆบ่ได้กลับเนาะค่ะสำหรับเลขภูมิหน้านะคะ แล้วก็สำนักต่อไปนะคะที่เลขเขาจังๆอีกคือเก่านะคะ คือเลขสูตรเมษายนะคะ เลขติดเลขแลนเพิ่นนี่นะคะบ่ผิดให้ผิดหวังจักงวดนะคะท่านผู้ชม เพิ่นให้เด่นมาเก้ากับมาตรงๆเนาะค่ะ เลขที่ออกกับแปดเก้านะคะ เลขเพิ่นกับมา เลขติดคือเก่าเนาะค่ะสำหรับเลขเมษายในงวดนี้นะคะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะที่ เลขเขานะคะคือ เลขความฝันของพ่อเริ่มเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อีพ่อเริ่มเฮานะคะเพิ่นฝันนะคะ ตั้งแต่มื้อที่เพิ่นฝันเลขก็ไปเที่ยวประเทศลาวแล้วเนาะค่ะแต่ว่าเลขปลาเนาะค่ะคลิป รอบสองเนาะค่ะที่เพิ่นฝันว่าได้จับปลาเนาะค่ะปลาตายเนาะค่ะ เลขศูนย์หนึ่งเนาะค่ะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ตัวนี้เนาะค่ะ กลับไปออกออมสินนะคะจังๆเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับเลขพอเริ่มเฮากะแม่นคือเก่าเนาะค่ะ และแค่คลิปต่อไปนะคะที่เลขเขาเนาะค่ะ คือเลขของน้องเซฟเนาะค่ะ น้องเซฟเป็นหลานเมตินเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ที่น้องบอกเนาะค่ะ น้องเพิ่นก็บอกเว้า ในงวดนี้เพิ่นเว้าอยู่สองรอบสามรอบเนาะค่ะคือเว้าเลขโตเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เว้าเลขโตเก่าซ้ำไปซ้ำมาเนาะค่ะ ที่น้องเว้ารอบแรกเนาะค่ะ คือหนึ่งแปดเก้ากับหกสี่หนึ่งเนาะค่ะ เลขของน้องก็แม่นตรงๆเนาะค่ะ หนึ่งแปดเก้าเกือบเป็นสามตัวแตกเนาะค่ะเพราะว่า หนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทั้งช่องเฮากะ บ่ได้ เขียนให้เบิ่งเนาะค่ะ เลขของน้องก็มาคักมาเนี่ยเนาะเขาจังๆเนาะค่ะผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับน้องเนาะค่ะ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็คงจะได้โชคได้หมานไปตามๆกันเนาะค่ะสำหรับเลขน้องเซฟในงวดนี้นะคะแล้วก็สำหรับหกสี่หนึ่งนะคะ เลขหกสี่ตัวนี้นะคะ หกสี่นะคะ กลับไปออกข้างล่างเนาะค่ะสำหรับเลขน้องเซฟเนาะเข่าเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่สิบหกนี้นะคะแตกปังๆจังๆอีหลีเนาะค่ะ สำหรับเลข น้องเนาะค่ะ เป็นคนที่บอก เลขได้แม่นยำเนาะค่ะสำหรับน้องเซฟเพิ่นเป็นเด็กมีเส้นเนาะค่ะ แล้วก็สำหรับเลขต่อไปเนาะค่ะที่เขาเนาะค่ะ คือเลขของ เอฟ ซี ใจดีเฮาเนาะค่ะ เอฟ ซี ใจดีเมืองชัยนาทเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เลขที่เขาเนาะค่ะเพิ่นจับคู่ให้จังๆเลยนะคะน้อยๆเน้นๆค่ะ เอฟ ซี เมืองชัยนาทเฮาเนาะค่ะ เพิ่นให้มาสามชุดสามหางเนาะค่ะท่านผู้ชม สี่เก้า สี่หก หกเก้าเนาะค่ะสำหรับคลิปแรกเนาะค่ะ เลขสี่หกหกสี่ของเพิ่นเนาะค่ะ ตัวนี้เนาะค่ะ กะเข้า ตรงตรงจังๆเนาะค่ะสำหรับเลขรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ผู้ใดที่ได้ ติดตามนะคะ ได้เอาตัวเลขกับ เอฟ ซี ใจดีเมืองชัยนาทเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็คงได้โชคได้ชัย มีเงินมีทองใส่ไปตามๆกันนะคะทั้งช่องก็ยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อ สำหรับเลข เอฟ ซี ใจดีเฮาเนาะค่ะงวดนี้เฮาก็จะมาตามแนวทางกับเพิ่นใหม่เนาะค่ะว่าเพิ่นจะ ให้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดในงวด วันที่หนึ่งที่สิถึงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ผู้ใดบ่ทันได้โชคได้ลาภนะคะก็กดติดตามกับช่องแพรพารวยเฮาไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อทั้งช่องเฮาเนาะค่ะ ก็จะหาตัวเลขดีๆแนวทางเด็ดๆมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาคือเก่าเนาะค่ะผู้ใดที่ได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ ก็เอาเงินไปต่อโชคต่อลาภเสริมดวงเนาะค่ะ เดี๋ยวบุญ ที่เฮาได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะค่ะก็จะเสริม บารมีให้เฮามีโชคมีลาภยิ่งๆขึ้นไปนะคะผู้ใดบ่ได้ถือกนะคะ ก็ไปเสริมดวงเฮ็ดบุญเฮ็ดทานต่อดวงคือกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสักมื้อนึงนะคะโชคลาภก็คงจะมาหาเฮาคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสุดท้ายนะคะทั้งช่องก็ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ให้เกียรติเขามารับชมรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังแรงใจให้ช่องแพรพารวยเฮาแน่เด้อค่ะเด้อขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ